อยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมกระสอบของเรา ถึงได้เป๊ะขนาดนี้ ไปดูกันค่ะ
และนี่ก็คือเครื่องชั่งบรรจุพร้อมระบบจัดเรียงแบบอัตโนมัติ เป็นเครื่องจักรที่ใช้ชั่งน้ำหนักและบรรจุเมล็ดพันธุ์ลงในกระสอบ มีระบบปิดผนึกกระสอบด้วยเครื่องเย็บอัตโนมัติ ใช้เทคโนโลยีการชั่งน้ำหนักแบบอัตโนมัติที่มีความแม่นยำสูง ยี่สิบห้า กิโลกรัมทุกกระสอบแน่นอนค่ะ และยังมีระบบจัดเรียง Robot Palletizer System เพื่อวางกระสอบบนพาเลตทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวทุกกระสอบของเรา มีปริมาณและน้ำหนักที่มีมาตรฐานเดียวกัน และยังถูกจัดเรียงบนพาเลตอย่างเป็นระเบียบและสวยงาม เมล็ดพันธุ์ข้าวที่บรรจุและจัดเรียงเรียบร้อยแล้ว จะถูกนำมาเก็บรักษาในโรงเก็บเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ข้าวแต่ละกระสอบของเราจะระบุวันบรรจุอย่างชัดเจนไว้ที่แท็กนะคะ และมีการดูแลควบคุมเมล็ดพันธุ์ข้าวให้คงสภาพตามมาตรฐานโดยการกำกับดูแลจากเจ้าหน้าที่กลุ่มพัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์และกลุ่มควบคุมคุณภาพตลอดจนถึงการจำหน่าย